ช่วงนั้นพี่ๆเขายังเด็กๆกันหมดเนาะ
อ๋อ
พี่ตา
แล้วพี่กบได้เรียนไหมคะพอหลังจากนั้นพอเล่นหนังเล่นละคร
เรียนค่ะ เรียนผดุงศิษย์นี่ก็เรียนม.4 ม.5 ม.6
อืม
ก็เรียนไปหลับไป
<laughs> ถ่ายละครไปด้วย
ช่วง ใช่ค่ะแล้วเวลาสอบเนี่ยนะกบไปเข้าที่ผดุงศิษย์เนี่ยชื่อออ่างก็ต้องอยู่ท้ายแถวคนสุดท้ายอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาสอบเนี่ยห้องมี 43 42 43อนุสราไม่ต้องนั่งนอกห้องนะ
อนุสรา โอ้
มันเต็มอะ
เลขที่มันหมด
แล้วไม่รู้จะลอกใคร
<laughs> ไม่รู้จะลอกใครเออดี
<laughs> ลอกใคร มันก็เป็นปัญหาของกบอะทำไงดีว่าเรียนก็เรียนไม่ค่อยได้เรียนเวลาเรียนก็จะหลับนะคะเวลาหลับก็ต้องนั่งเงี้ยเพื่อนนั่งนั่งอย่ากระดุกกระดิกนะ
อ่า <laughs> ทำงานเยอะทำงานเยอะ
ใช่ไม่ค่อยได้หลับพอช่วงพักเที่ยงก็ให้เพื่อนซื้อแซนด์วิชกับยาคูมาก็กินแค่นั้นอะตัวนิดเดียวไม่โตก็เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็วนอยู่เงี้ยค่ะแต่ก็ดีมีเพื่อนดีเพื่อนก็ให้ลอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> ก็ดีเหรอคะ
<laughs> ก็เลยเรียนจบออกมาม.6 ที่นั่นแล้วก็มาเรียน
อ๋อ
เป็นสวนสุนันทานะคะ
อ๋อ
เอกนาฏศิลป์
อุ้ย
เรียนจบ
จะกลับมานาฏศิลป์อีก
ใช่ค่ะก็ไม่รู้จะอะไรก็เอางี้แหละน่าจะเหมาะกับเราที่สุดก็ไปเรียนวิชาเอกนาฏศิลป์
โอ้โห
ก็เรียนจบออกมากับเขาด้วย
<laughs> อื
ก็เหมาะที่สุดแล้วล่ะนาฏศิลป์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็คงจะไม่เหมาะกับกบอะถ้าไปเรียนไปจำไปกบก็ไม่ชอบจำใช่ไหมแต่
ม อืม
ถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ย
คนชอบศิลปะ
มันจะเหมาะ
เขาไม่ชอบจำจริงๆค่ะขอ
บทก็ไม่จำ
เมานิดนึงได้ไหมคะไม่จำแม้กระทั่งทางไปกองถ่ายยังไงนะคะ
ไม่จำ
เขาไปไม่ถูกเขาหลงทุกครั้งเลยนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งมาที่กองเขาบอกว่า ตอนนี้นะคะมาไม่หลงแล้วเพราะว่าซื้อ
เขามีเครื่องแล้ว
<laughs> ไปซื้อเครื่องอะไรมา
เครื่อง อะไรนะ
Navigator นะคะ
ใช่
ถ่ายละครยังไม่กี่ตอนแต่ซื้อเครื่องมาติดรถยนต์เพราะว่าหลงทางค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไกลมากนะ
อยุธยาเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า วันหลังเนี่ยจะต้องเรียกกบมาถ่ายอีกนะคะจะได้คุ้มค่า navigator
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าหลงทางตลอดหลงเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ถ้าไม่ซื้อเนี่ยพอหลง จนเกรงใจเพื่อนเอ้ยตายเดี๋ยวเขามารอเราหลงอะ
<laughs> เขาน่ารักมากเลย
หลงแล้วโมโหทำไงดีวะ
หลงแล้วเราโมโหเขาไม่ได้นะเขาน่ารักอ่ะ
แล้วก็
หลงแล้วอย่างเงี้ยโอ้ยหลงทาง
กองถ่ายก็ถามว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวโทรไปใหม่ว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนอะ
เดี๋ยวก็ดิฉันก็บอกว่าถ้าไม่รู้อยู่ที่ไหนเนี่ยวันหลังก็ส่งโทรศัพท์ให้คนแถวนั้นว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ช่างแต่งหน้าที่กองถ่ายก็บอกว่า
เล่าต่อ เล่าต่อ
ส่งไปเขาก็กระชากโทรศัพท์แล้ววิ่งหนีไปเลยดิฉันก็ยังสู้สาวบอกว่างั้นก็เอาให้แม่ค้าส้มตำแล้วกันเขาจะได้ไม่หนีปรากฏว่าช่างแต่งหน้าบอกว่าแม่ค้าส้มตำมันก็จะได้เข็นรถไปด้วยเลย <laughs> เอาโทรศัพท์มือถือคุณกบไปด้วย
เข็นรถ เฮ้ยขำ นั่นแหละค่ะก็เป็นแบบนี้แหละ
เขามีเรื่องเปิ่นๆเยอะนะคะ
สนุกตลกมาก
ใช่พี่กบเป็นคนที่แบบน่ารักอ่ะตอนเราดูในละครเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นแบบเฉพาะใน character
ค่ะ
ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่อะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรียบร้อยใช่ไหม
เออ
เรียบร้อยแม่พูดน้อยแต่จริงๆแล้วกบก็ไม่ใช่นะ
พูดเก่ง
พูดได้แต่
พูดเก่ง
ก็แพ้คนนี้แหละ
<laughs>
<laughs> เวลาเข้าไปในกองถ่ายนี่รู้เลยเสียงมาก่อนเลยนะคะเขาน่ารักมากนะสลับกันไหมเป็นพิธีกรเขาจะเป็นคนที่แบบใครอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขไงเสียงเนี่ยเป็นต่อเนาะใช่ไหมพี่ตานี่แบบเสียงน่ารักมากเลย
แต่ชอบพี่กบตรงไหนรู้ไหมคะวันหนึ่งมันมีอยู่วันหนึ่งเขามาถึงเขาเล่นเป็นแม่แพนเค้กเขาบอกอุ้ยละครเราออกอากาศแล้ว แพนเค้กทำไมมีแม่เยอะจัง
อ่า
ทำไมมีแม่เป็นต้อมรัชนีกรด้วยเหรอ
เข้าใจงั้นจริงๆ
<laughs> เรื่องตะวันยอแสงค่ะคือมันคนละเรื่องกันนะฮะบังเอิญแพนเค้กเขาเล่นเหมือนกันเขาก็เข้าใจว่าแพนเค้กมีใช้แม่หลายคนเพราะในเรื่องเนี่ยแพนเค้กเขาจะเกิดหลายชาติในเรื่องที่เราเล่นเนี่ย
เข้าใจงั้นจริงๆใช่
ก็จะมีพี่กบเป็นแม่มีตาเป็นแม่เลี้ยงแล้วก็จะมีพี่ลูกศรธนาพรเป็นแม่เขาอีกคนหนึ่งเอ๊ะนี่มันชาติไหนเนี่ยมีต้อมรัชนีกรเป็นแม่
ลูกศร เป็นแม่ กูก็ถามไปถามเฮ้ยแล้วมันออกอากาศแล้วโทรไปถามธุรกิจพี่เหน่งละครออกอากาศแล้วทำไมออกเร็วจังเลย
กอง
ออกเมื่อไหร่เนี่ยออกวันนี้แหละพี่เหน่งก็งงยังเออไม่คุยแล้วมานั่งทบทวนอ้าวคนละเรื่องนี่หว่า
พี่กบเขาน่ารักเขาจะมีเรื่องแบบน่ารักน่ารักมากองถ่ายเสมอแล้วก็จะซื้อขนมอะไรมาให้กินนะคะตลอดเวลาทีนี้ย้อนกลับไปอีกนะคะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
เอ้ยขำ คุณแม่เป็นพยาบาลคุณพ่อทำงานกรมทางหลวงแต่คุณแม่ก็ลาออกตอนที่มีลูกก็ออกมาเลี้ยงลูกใช่ไหมคะคุณพ่อก็อยู่กรมทางหลวงก็ต้องย้ายไปเรื่อย
อู้ โอ้จะว่าถึงเรียบร้อย คนสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยมักจะดุ
ๆดุ
แล้วถ้าลูกมาเล่นละครเล่นหนังจะบอกไม่เอาเต้นกินลำกินไปทำอาชีพนี้ไม่ดีคุณพ่อว่าไหมคะ
แต่คุณพ่อพี่กบเสียตอนกบอายุ10 ขวบแต่โดยพื้นฐานเนี่ยคุณพ่อก็จะชอบพ่อเนี่ยนะคะถึงจะทำงานราชการก็จริงพ่อก็จะมีห้องซ้อมดนตรีพ่อจะชอบ
ชอบศิลปะศิลปินอยู่แล้ว
แบบนี้ ค่ะ ก็เขาคงจะดีใจถ้าลูกออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะถ้าพูดถึงว่าก็ไม่ทันได้เห็นไงก็เสียชีวิตก่อน
อืม คุณแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว่เอาแล้วคุณแม่ทำยังไงคะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวต้องกลับไปเป็นนางพยาบาล
ใช ไม่ได้เป็นค่ะตอนนั้นที่บ้านนี่ก็จะมีคุณพ่อก็มีทิ้งสมบัติไว้ให้ก็คือเป็นห้องซ้อมดนตรีมีกิจการอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะแล้วหลังจากคุณพ่อเสียก็อีกไม่กี่ปีกบก็มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงนี่แหละ
อ๋อก็ได้เลี้ยงดูครอบครัว
ค่ะ ใช่ใช่
เรียกว่าเป็นเหมือนแกนนำ
แกนนำค่ะค่ะ
<laughs> แกนนำหรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวแทน ตอนนั้นเรายังเด็กอยู่เลยนะ
เด็กค่ะ
16 17 18ต้องรับผิดชอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ที่บ้านก็ทำร้านอาหารด้วยแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าถ้าสมมติเราลำบากแต่เด็กๆเนี่ยก็ว่าดีนะจะได้ดูแลตัวเองได้ถ้าสมมติเราสบายแต่เด็กๆเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเราจะแบบลำบาก
แต่เราไม่ได้คนเดียวนะเรามีน้องอีกสองคน
มีน้องอีก 2 คนใช่
ลำบากไหมคะตอนนั้นน้องดื้อไหมต้องดูแลน้องด้วยไหม
น้องเหรอคะจริงๆแล้วน้องกบอะตอนเด็กๆตอนที่คุณพ่ออยู่กบจะอยู่โรงเรียนประจำไปอยู่กับญาติอยู่โรงเรียนอยู่ที่แปดริ้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็บ้างแต่ว่านานๆพ่อต้องย้าย
อืม ไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัว อืมบ่อยกรมทางหลวง
3 ปี4 ปีย้ายที่นึงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอยู่ไม่เป็นที่
อืม
ก็จะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนั้นพ่อเสียเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันแต่ว่าช่วงนั้นเราก็แบบเด็กอ่ะ
ค่ะ
10 ขวบนี่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก
อืม
ก็ยังไม่เข้าใจอะไรมาก
เข้ามาวงการบันเทิงเนี่ยสำหรับพี่กบแล้วคิดว่าดีหรือว่ามีผลดีกับตัวเองหรือว่ามีผลเสียกับตัวเองอย่างไรบ้าง
มันเป็นโอกาสมากกว่าเลยตอนนั้นกบคิดเลยว่าถ้าสมมติวันนั้นกบไม่ออกไปยืนหน้าโรงเรียนเนี่ย <laughs> กบก็ไม่มีโอกาสเจอเลย
ไม่มีโอกาสได้ลาออกจากโรงเรียน
ไม่มีเลย <laughs> ชอบมันอ่ะ
<laughs>
อ้าวจังหวะดวงคนเนาะถูกไหมคะ
เออจะต้องเป็นดารา
แล้วทำไมล่ะคนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันเลือกเราอ่ะใช่ไหมคะกบก็คิดโอ้โหเราเนี่ยถือว่าโชคดีไม่ได้คิดว่าจะต้องมาแบบมีชื่อเสียงอะไรมากมายเพียงแต่ว่าได้โอกาสดีๆเท่านั้นเอง
อืม อืม
ถ้าไม่เป็นดาราป่านนี้ก็คงจะต้องมีอาชีพเป็นครูแล้วอ่ะใช่ไหมคะถ้าคิดโอ้เราไม่ชอบอ่ะ
อืม อืม
เคยตอนเรียนไปฝึกสอนใช่ไหม
ค่ะ
ที่โรงเรียนปากเกร็ดอ่ะพอสอนเด็ก30-40
อืม
คนพอเสียงเราก็ไม่ค่อยดังถ้าดังนี้ก็สบายเลย
เด็กไม่ฟังหนูเนี่ยเป็นครูเด็ก
เหมาะ
นี่เธอจะเรียนไม่เรียนไม่เรียนนั่งสมาธิเด็กเงียบทั้งห้องเลยค่ะไม่ได้กลัวเรานะกลัวนั่งสมาธิ
อืม
ไม่เรียนจับนั่งสมาธิ
เห็นไหม ที่ถามว่าถ้าสมมติมันไม่เหมาะกับเราอีกอะเราสอนตรงนี้ข้างหน้าเงียบข้างหลังดังไปบอกข้างหลังข้างหลังเงียบข้างหน้าดังอู้ไม่ไหวปวดหัว
บางทีเขาอยู่กองถ่ายไม่ได้ยินเสียงนะคะ พี่กบเรียกเหรอเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลย
<laughs> ไม่ได้ยินไง
ค่ะ
ไม่เหมาะเป็นครูไม่เหมาะกับกบ
แล้ว พี่กบคิดว่าสรุปแล้วเนี่ยการเข้าวงการบันเทิงเนี่ยเป็นโอกาสทองของชีวิต
ใช่
สงสัยต้องมีประสบการณ์มากมายที่ได้จากการเข้าวงการบันเทิงนะคะมีอะไรที่แบบประทับใจเราบ้าง
ค่ะ โอ้ยประทับใจในวงการบันเทิงกบคิดว่า กบถือว่ากบโชคดีที่สุดในชีวิตที่ได้มีโอกาสเข้ามาตรงนี้ถึงวันนี้นะคะเราก็ยังใช้ชื่อเสียงที่เราได้มีมาเนี่ยมาทำอย่างอื่นได้เยอะ
โดยเฉพาะธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีธุรกิจของตัวเองด้วยตอนนี้เรียกว่าธุรกิจนี้เลี้ยงตัวเองได้เลยเป็นรายได้หลักเลยเดี๋ยวเราจะคุยในเบรกที่3นะคะวันนี้เราพูดคุยในเรื่องของชีวิตในอดีตก่อน
ค่ะ ได้เลย ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วจากวงการบันเทิงเนี่ย เราได้ข้อคิดอะไรบ้างไหมกับชีวิตได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดในการได้เข้าวงการนี้
สิ่งที่กบได้นะคะอย่างน้อยๆกบก็มีโอกาสที่ดีได้เรียนรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เจอไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในนี้เราจะเป็นยังไงนะคะรู้สึกว่าโอ้โหเราต้องขอบคุณวงการบันเทิงมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกบ
เคยเจอปัญหาบ้างไหมเคยเจอหลอกเคยเจอโกงเงินค่าตัวเคยเจอปัญหาอะไรหนักๆบ้างไหม
โอ้นั้น เรื่องน่าจะเรื่องปกตินะสมัยก่อนที่
เรื่องปกติโดนโกงเงินค่าตัวเรื่องปกติ
<laughs> สมัยก่อนนี่มันก็มีอะค่ะระบบอะไรมันก็ยังไม่ดีถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างถ่ายหนังเนี่ยบางที
อย่างพี่เปิ้ลจารุณีนี่โดนโกงไปเยอะมากนะคะ
นั่นนะคะกบเนี่ยก็มาตอนนั้น
ไปถ่ายให้เขาก่อน
ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ตังค์หรอกค่ะหนังใหญ่อะอย่างตอนที่กบมาถ่ายหนังเนี่ยพี่แหม่มจินตลาเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มกบเจอพี่แหม่มช่วงพี่แหม่มเพิ่งจะเริ่มสตาร์ทเล่นหนังเหมือนกัน
อ๋อพี่แหม่มเป็นรุ่นน้องนะคะเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยในวงการ
ไม่ ไล่ๆกันเลยอ่ะพี่แหม่มมาเล่นผู้ใหญ่ลีใช่ไหมคะกบก็เจอพี่แหม่มก็ยังแบบเด็กๆทั้งคู่เลยอ่ะอย่างพี่เปิ้ลเนี่ยคงจะโดนเยอะตอนนี้ที่ประสบอุบัติเหตุที่เชียงใหม่ก็ยังมีโอกาสไปเยี่ยมเราก็ใหม่เราก็ไม่รู้อ่ะเราก็เห็นแบบ
อ๋อ ค่ะ แล้วเราเคยมีต้องโดนได้เจอประสบอุบัติเหตุในระหว่างการถ่ายทำบ้างไหม
ทำไม ของกบไม่มีส่วนใหญ่ไม่มีแบบ
โชคดีบทไม่โลดโผน
ใช่ใช่ไม่โลดโผนนะคะ
ค่ะไม่เหมือนพี่เปิ้ลแกทั้งตีทั้งบูทั้งต่อยทั้งอะไร
ใช่ใช่
สารพัดจะมี
พี่เขาก็ทำงานหนักเนาะพูดถึงเนาะแต่กบไม่หนักขนาดนั้นไงเพียงแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์อ่ะไม่ได้คิดอะไรอ่ะคิดว่าก็ดีสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคยคิดถึงอนาคตไหมว่าจะเล่นหนังเล่นละครไปตลอดชีวิตหรืออะไรตอนช่วงนั้นในช่วงที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าไม่ได้คิดอะไรเลยได้วางแผนให้กับตัวเองบ้างไหม
ไม่ ตอนนั้นไม่ค่ะก็มีโอกาสก็ละครหนังก็เล่นไปนะคะเรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจเสริมสวย
เริ่มทำแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือในฐานะที่เราแบบอยู่ตรงเนี้ยก็มีพี่เหมือนสนิทกันเป็นญาติๆเลยนะคะเหมือนญาตินับถือกันก็มาชวนกบไปทำร้านเสริมสวย
ค่ะ ทำร้านเสริมสวยก่อน
ใช่ใช่
พวกไดผมเป่าผม
นวดหน้านวดตัวก็เปิดมา
โอ้นี่ชอบตั้งแต่
5 สาขา
นานแล้ว อ๋อตอนนั้นเปิด
เปิดที่จังหวัดนนท์เปิดที่นครสวรรค์เปิดที่
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ตอนนี้เซ้งไปแล้วค่ะเหลืออยู่ที่จังหวัดนนท์ที่เดียว
ตอนนั้นใช้ชื่อว่า
ศูนย์เสริมความงามอนุสรา
โอ้ยเขาดังไงอนุสราตอนนั้นน่ะจันทรังษีใครใครก็รู้จักนะ
นี่เก๋ไหม ค่ะ นี่
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเธอต่อนะคะว่าเธอยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้างโดยเฉพาะเรื่องของหนุ่มๆมีไหม
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องน้องชายมาเข้าวงการได้อย่างไรสุดท้ายเราจะมาพูดคุยเรื่องธุรกิจของเธอค่ะเราพักสักครู่เดียวค่ะ กลับมาพบกับตาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกับผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง เธอชื่อกบค่ะ คุณอนุสราจันทรังษีนะคะ ก็พูดถึงในอดีตหลายๆคนอาจจะยังจำเธอไม่ได้แต่หลายคนอาจจะจำได้บ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
พี่กบคะหลังจากที่เล่นหนังเล่นละครมีอยู่พักหนึ่งพี่กบหายไปไหน
อืม
ไม่เห็นพี่กบเลยพี่กบหายไปไหนมา
ก็ได้ไปเปิดร้านทำธุรกิจค่ะ
อ๋อที่ทำเสริมความงามใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่เสริมสวยใช่ ก็หลายปีเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าธุรกิจที่กบเริ่มเนี่ยก็เริ่มจากการมาเป็นหุ้นส่วนกันก่อนใช่ไหมคะก็เปิดร้านแรกที่ซอยเรวดีโอดีก็ใช้ได้
อืม อืม success ไหม เพราะว่ายุคแรกๆเลยตอนนั้นสปายไม่ดังนวดยังไม่ค่อยดังไม่ค่อยมีคนทำ
ใช้เวลา ใช่ใช่ น้อยมาก
ทำไมถึงคิดไปทำตรงนั้นคะ
ก็คือมีคนมาชวนก็ได้คุยกันใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็โอ้โหมั่นใจก็ไปเปิดร้านที่สองที่นครสวรรค์
อืม อืม
ไปดูปุ๊บเอาเลยห้างนี้
โอ้โหไปไกลจัง <laughs> อ๋อ
ก็คือมีเพื่อนเพื่อนอยู่ที่นั่นก็เลยแบบ